แม้ว่าวันพรุ่งนี้หลายโรงเรียนจะเปิดแบบออนไซต์นะครับแต่ก็มีอีกหลายโรงเรียนที่ยังเปิดให้การเรียนการสอนตามปกติไม่ได้เนื่องจากว่าในพื้นที่ยังมีการระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วก็ต้องใช้รูปแบบการเรียนแบบออนไลน์ไปก่อนนะครับคุณวิภาพรครับ
ใช่ค่ะหนึ่งในนั้นก็คือโรงเรียนอนุบาลสตูลนะคะแม้ว่ายังต้องเรียนออนไลน์จากที่บ้านแต่ว่าก็มีช่วงเวลาให้น้องๆสามารถออกแบบการเรียนรู้ที่ตัวเองชอบค่ะคิดค้นเป็นงานโครงงานวิจัยที่ไม่ยากแล้วก็สามารถทำได้จริงด้วยนะคะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าการเลี้ยงปลากัดก็เป็นโจทย์การเรียนรู้ได้นะคะออกแบบวัดผลเรียนรู้จากการเลี้ยงปลากัดเนี่ยแหละค่ะทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงนะคะไม่ได้โม้ค่ะเกิดขึ้นแล้วที่โรงเรียนอนุบาลสตูลนะคะก็ทำได้จริงก็คือช่วงโควิดนะคะคุณครูที่นั่นเขาเปิดให้นักเรียนออกแบบวิชาที่อยากจะเรียนรู้น้องๆหลายคนก็สนใจกันแตกต่างไปนะคะหนึ่งในนั้นค่ะมีน้องที่สนใจเรื่องการเลี้ยงปลากัดก็เลยคิดโจทย์ว่าจะผสมปลากัดอย่างไรให้มันมีสีสันสวยงามแล้วทำยังไงจะให้ปลากัดที่ผสมได้ขายได้ราคาดีเป็นที่ต้องการของตลาดจะเห็นว่าเป็นการเรียนจากเรื่องที่น้องๆสนใจนะคะและเรียนบนฐานการตั้งคำถามแบบงานวิจัยด้วยค่ะ
นี่เป็น Yellow Dragon ครับ ความดีเด่นมันคือหางหางหางจะเยอะเยอะครับ แล้วก็ เป็นปลาสีสวยงามมากเลยครับ เอาไปประกวดก็ได้ครับผม ร้อยหนึ่งกับใครใครใช้ราคามันได้ครับ ครับสนุกครับ สนุกคือได้ลุ้นว่ามันเป็นปลากัดเพศผู้เพศผู้เพศเมียครับ แล้วก็พวกเราก็ได้ว่าได้ความสนุกได้ความ รู้แล้วก็ ชวนเด็กๆชอบครับเนี่ยมาทุกวันเลยครับ มามาชวนทุกวันเลยครับ
เริ่มต้นเลยนะคะที่ได้ทำให้ลูกเกี่ยวกับโครงงานการเลี้ยงปลากัดนะคะคือว่าครูให้ข้อเสนอว่าให้ทำโครงงานซึ่งก็คิดแล้วว่าข้างบ้านเรามันก็มีปลากัดซึ่งก็บวกกับว่าลูกกันชอบปลากัดพาลูกไปในลาดก่อนตอนแรกไปแลว่าปลากัดมีกี่สายพันธุ์มีปลากัดอะไรมั่งซึ่งก็ถามก็ว่าเลี้ยงดูผันพือก็ไปห้าไปเอามาใส่ขวดซึ่งก็เอามาผสมพันธุ์ซึ่งก็ เอ่อซ้อนนะคะว่าปลากัดมีประโยชน์ยังไงมีคุณค่าอะไรมั่งซึ่งเราสามารถต่อยอดเป็นพันธุ์พืชได้มั่งเอาไปขายก็ได้เป็นรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆสำหรับลูกกันนะคะ
หลังจากได้โจทย์แล้วน้องๆก็จะค้นหาข้อมูลออกแบบแล้วก็ทดลองทำนะคะซึ่งกระบวนการแบบนี้ค่ะสามารถเรียนคนเดียวก็ได้เรียนกับพี่กับน้องในบ้านก็ได้หรือจะเรียนกับเพื่อนข้างบ้านเรียนกับเพื่อนต่างโรงเรียนก็ได้นะคะแต่กลไกสำคัญจะต้องมีครูสามเส้าค่ะคุณผู้ชมก็คือคุณพ่อคุณแม่คุณครูในชุมชนแล้วก็คุณครูที่โรงเรียนช่วยกันแบบสามเส้าช่วยสังเกตเติมการเรียนรู้แล้วก็วัดผลจากการเรียนรู้ได้เลยนะคะและที่สำคัญที่เห็นเรียนแบบนี้เด็กๆสนใจตื่นเต้นและบางกรณีเป็นลู่ทางความฝันต่อยอดอาชีพในอนาคตด้วยค่ะ
สำหรับส่วนตัวแม่ก็คือว่าพอใจนะคะให้ถ้าครูให้แบบสิบคะแนนคือให้ลูกแปดคะแนนเลยค่ะ เห็นเขามีความสุขกับสิ่งที่เขาทำด้วยค่ะก็จะติดตามพ้นเนี่ยค่ะเหมือนกะทีว่าเขาทำไปแล้วลงมือทำไปติดตามพ้นไปตลอดจนว่าปลากัดจนเป็นปลาสวยงามมันเลยค่ะพอเขาห้ามาได้ก็เอามาผสมกันแล้วถึงเห็นร่างกาค่ายเลยค่ะตัวยี่สิบสิบห้าบาทเราเขาห้ามาเองอะนะคะเขาฟันไปแล้วว่าโตขึ้นพี่จะทำฟาร์มปลากัดอย่างนี้คือถ้าต่อไปในอนาคตถ้าเขาชอบเป็นจริงเป็นจังอะนะคะก็จะสนับสนุนลูก
การจัดการเรียนรู้นะคะโดยเฉพาะในส่วนของการจัดการเรียนรู้โครงงานฐานวิจัยนะคะเราเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนการสอนนะคะให้นักเรียนผู้ปกครองเนี่ยได้ร่วมกันตั้งคำถามหลังจากนั้นก็ร่วมกันพัฒนาโจทย์นะคะสิ่งที่เรียนรู้อาจจะมีปัญหานักเรียนก็ร่วมแก้ปัญหากับผู้ปกครองถ้ามันดีอยู่แล้วนะคะนักเรียนกับผู้ปกครองก็ร่วมพัฒนาให้สิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ยดีขึ้น
การจัดการเรียนการสอนในลักษณะอย่างนี้บทบาทที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือผู้ปกครองนั่นเองผู้ปกครองจะเป็นผู้ที่ดูแลหรือเป็นโค้ชในการเรียนรู้ของลูกคุณครูโรงเรียนนะครับก็จะเป็นผู้ที่ร่วมวางแผนกับคุณครูผู้ปกครองนั้นบทบาทสำคัญส่วนใหญ่นะครับก็จะอยู่ที่ผู้ปกครองนะครับที่คอยทำหน้าที่กำกับในการส่งเสริมในการควบคุมช่วยเหลือนักเรียนเวลานักเรียนเรียนเรียนรู้เรื่องต่างๆนะครับ
แม้เอาเข้าจริงห้องเรียนที่นี่ใหญ่เกินกว่ารั้วโรงเรียนไปแล้วนะคะ โรงเรียนอนุบาลสตูลจริงๆเขามีเด็กนักเรียน หนึ่งพันหกร้อย คนค่ะ ก่อนโควิดจะมาเขาจัดการเรียนรู้ผ่านโครงงานวิจัยกันอยู่แล้วนะคะ จากเดิมจัดการเรียนรู้แบบโครงงานฐานวิจัย หนึ่ง โจทย์วิจัยต่อหนึ่งห้องเรียนค่ะ ทีนี้พอโควิด สิบเก้า ระบาดหนักในพื้นที่เขาก็ปรับมาเป็นโจทย์การเรียนรู้ให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตประจำวันและความสนใจของเด็กๆนะคะ เป็นการเรียนแบบฐานสมรรถนะที่เน้นให้นักเรียนได้เรียนในสิ่งที่เขาสนใจ แล้วก็ไม่ได้แยกขาดจากชุมชนด้วยค่ะ ทั้งสองท่านคะนี่เป็นทิศทางการศึกษาที่กำลังขับเคลื่อนกันอยู่ในพื้นที่ หก จังหวัดก็คือสตูล เชียงใหม่ ระยอง ศรีสะเกษแล้วก็ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะนำร่องก่อน หก พื้นที่นวัตกรรมการศึกษาที่เรียนตามโจทย์ฐานสมรรถนะค่ะ
ขอบคุณคุณวิภาพรครับ